มาดูซิว่าแต่ละคำนะครับ แปลว่าอะไรบ้างนะครับ มาดูกันสิ Listen to music ฟังเพลง Clean her bedroom ทำความสะอาดห้องน้ำไอ้ห้องนอน Watch TV ดูทีวี Play football เล่นฟุตบอล Visit his grandparents นะครับ เยี่ยมเยียนปู่ย่าตายายนะครับ Play computer game เล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ Water the plants นะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ Paint a water ระบายสีนะครับ Talk with friends on the internet นะครับ พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับบนอินเทอร์เน็ต ข้อ 1 Did Anne listen to music? Anne เคยฟังเพลงหรือไม่ Yes, she did นะครับ ถาม did ก็ต้องตอบ did. Yes, she did นะครับ ใช่ฉันชอบฟัง Did Anne play computer game ข้อ 2 นะครับ Anne เล่นเกมคอมพิวเตอร์ไหมตอบ No, she doesn't ไม่หล่อนไม่ได้เล่นนะครับ Did David visit his grandparents? David ได้ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายหรือเปล่าคำตอบจึงเป็น No, he didn't. No, he didn't. เดวิดเป็นชื่อผู้ชายนะครับ เมื่อกล่าวถึงจึงใช้คำว่า he นะครับ ต่อไปข้อ 4 Did Anne clean her bedroom? Anne ผู้ชายผู้หญิงครับ Anne เป็นผู้หญิงจึงต้องใช้คำว่า she. Yes, she did. Yes, she did นะครับ Yes, she did แปลว่า ใช่หล่อนเคยทำ ต่อไปข้อ 5 Did Harry watch TV? Harry ดูทีวีหรือเปล่า เคยดูทีวีหรือเปล่า ตอบ No, he didn't. No, he didn't. ไม่ได้ดูทีวีเอานำคำศัพท์มาใส่ ก็คือทำให้เป็นอดีตถูกไหมครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า จะทำเป็นอดีตก็คือนำ ed มาเติมท้ายกริยาที่กำหนดให้ในวงเล็บ ก็จะกลายเป็นอดีตทันที ต่อไป มาดูข้อ 1 He want เติม ed to go cycling เขานะครับไปปั่นจักรยาน ต่อไปข้อ 2 He visit our uncle last month นะครับ พวกเราไปเยี่ยมนะครับ ลุงของพวกเราเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ข้อ 3 They look เติม ed for a good restaurant พวกเรากำลังมองหานะครับ ร้านอาหารภัตตาคารที่ดีๆนะครับ ข้อ 4 I really enjoy เติม ed เข้าไป my last weekend นะครับ พวกเรารู้สึกผ่อนคลายเพลิดเพลินนะครับ กับ สัปดาห์ที่แล้ว ต่อไปข้อ 5 Mr. Steve watch เติม ed the tennis match นะครับ on TV Mr. Steve นะครับกำลังดู นาย Steve กำลังดูการแข่งขันเทนนิสบนทีวี จดตามนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วก็แปลให้ฟังด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องนะครับ I was at school yesterday. ฉันอยู่ที่โรงเรียนเมื่อวานนี้นะครับ In the morning ในตอนเช้า I cleaned the blackboard. ฉันทำความสะอาด blackboard คือกระดานดำ After that หลังจากนั้น I studied math. ฉันเรียนคณิตศาสตร์ Science วิทยาศาสตร์ and art และศิลปะ I ate lunch at lunch. ฉันกินข้าวในตอนกลางวัน In the afternoon ในตอนบ่าย I study English. ฉันเรียนภาษาอังกฤษ Music เพลง และไทย ภาษาไทย After that หลังจากนั้น I play football with my friends นะครับ ฉันเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ I went home. ฉันไปบ้าน Did my homework. Did my homework ก็คือทำการบ้าน and watch TV ดูทีวี I ate dinner. ฉันกินอาหารเย็น with my family กับครอบครัวของฉัน and I went to bed with my brother. และฉันก็เข้านอนกับน้องชายของฉัน อ่ะทำประโยคให้สมบูรณ์ ข้อแรก Where were you last weekend? สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ไหน ตอบเป็น I was at the zoo. ฉันอยู่ที่สวนสัตว์ What did you do? ทำอะไร ไปทำอะไร I saw my animal. ฉันไปดูบรรดาสัตว์ต่างๆ saw เป็นช่องสองของคำว่า see นะครับ S A W แปลว่า เห็น เป็นอดีต How was it? เป็นอย่างไรบ้าง It was fantastic. มันน่ามหัศจรรย์มากเลย What was the weather like? นะครับ อากาศเป็นอย่างไร ตอบ It was cloudy. มีเมฆมาก ต่อไปเรียงประโยคนะครับ ว่าประโยคใดควรมาก่อน มาเริ่มสิ มาก่อนก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าทักทาย ข้อไหนเป็นคำทักทาย Hi Tom. สวัสดีทอม ข้อ 2 How are you? เป็นอย่างไรบ้าง I have been a great time in London. ฉันมีช่วงเวลาที่ดีในลอนดอนนะครับ ลอนดอนเป็นเมืองหลวงของอังกฤษนะครับ It's hot and sunny. ร้อนและมีแดดนะครับ My hotel is near the park. โรงแรมของฉันอยู่ใกล้สวนสาธารณะ It's great. มันดีมากเลย ต่อไปข้อ 3 นะครับ เลข3คือ yesterday เมื่อวาน I was in Hastings. Hastings ฉันอยู่ที่ Hastings นะครับ It was cold and raining but it was interesting. มันเย็นแล้วก็ฝนตกด้วยแต่ก็ทำไมน่าสนใจดี ประโยคที่ 4 จึงเป็น tomorrow เมื่อวานนี้ I'm going to Bath ฉันไป I'm going to Bath. I'm going to have lots of fun. ฉันไปที่ Bath แล้วก็ฉันกำลังที่จะมา ฉันมีความสนุกมากๆเลย See you soon แล้วเจอกันเร็วๆนี้ ลงท้ายด้วยคำว่าชื่อคือแดนเอง ต่อไปนะครับ มาดูพร้อมกัน Hi สวัสดี How are you? เป็นอย่างไรบ้าง Say where you are now and what the weather is like. บอกหน่อยสิว่าเธออยู่ที่ไหนตอนนี้ และอากาศเป็นอย่างไรบ้าง Say where you were yesterday and what the weather was like. บอกหน่อยสิเมื่อวานเธออยู่ที่ไหน และอากาศเป็นอย่างไรบ้าง Say what you are going to ไปทำอะไรที่นั่น See you soon แล้วเจอกันเร็วๆนี้ แล้วก็ลงท้าย your name ลงชื่อเช่น ตาล ปิ่น อะไรก็ว่าไป มาดูที่ประโยค Dear Ted ถึง Ted Hi how are you? สวัสดีเป็นอย่างไรบ้าง I'm at the aquarium with my friend now. ฉันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลากับเพื่อนๆตอนนี้ I like many kinds of fish. ฉันชอบปลา มากมายหลายชนิด The weather is warm. อากาศอบอุ่น I went to the beach yesterday. ฉันไปชายหาดเมื่อวานนี้ It was fun. สนุก The weather was sunny. นะครับ อากาศก็คือมีแดด I'm going to Australia next week. ฉันกำลังจะไปออสเตรเลียในสัปดาห์ต่อไป I think of you. คิดถึงเธอนะ See you soon. แล้วเจอกันเร็วๆนี้ Love รักไหมลงชื่อ จบพอดี ตุ่ม